ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ทหารไทยรู้ทันค่ะแฉแผนสกปรกเขมรย้ายทุ่นบอมวนนะคะงัดแผนลับโต้กลับเดือดท้าสองพ่อลูกตระกูลฮุนเดินโชว์ภูมะเขือค่ะ ทหารไทยรู้ทันค่ะเสเบิร์ดแฉแผนสกปรกเขมรย้ายทุ่นบอมวนนะคะ 4-5 วันเนี่ยถ้าไม่เกิดอะไรก็เก็บกลับไปนะแล้วนำไปวางที่อื่นนะเผยกองทัพงัดแผนลับโต้กลับเขมรท้าสองพ่อลูกตระกูลฮุนค่ะเดินโชว์ขึ้นภูมะเขือค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ 9:10 น.กองทัพบกได้รับรายงานว่าหน่วยทหารพรานร้อยทพ2610 ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมืองทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นมานะส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาหนึ่งนายค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะได้ลำเลียงส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะต่อมาค่ะทางกองทัพภาคที่2ค่ะได้ดำเนินการส่งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดและพิสูจน์หลักฐานเดินลงพื้นที่เกิดเหตุฐานปฏิบัติการจุบตะโมกค่ะพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อนำพิสูจน์ทราบค่ะผลการพิสูจน์นะ 100% เป็นทุ่นระเบิด PMN 2 ค่ะเพิ่มเติมจำนวน 3 ทุ่นซึ่งอยู่ในสภาพใหม่นะพร้อมใช้งานไม่ใช่ของเก่าและอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ค่ะพลตรีวันชนะสวัสดีค่ะผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมยุทธการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยหรือว่าเสเบิร์ดค่ะได้ย้ำนะบอกว่าไทยค่ะมีแผนปกป้องตนเองค่ะหลังทหารเหยียบทุ่นระเบิดเขมรขาขาดเป็นรายที่ 5 แต่เปิดเผยรายละเอียดไม่ได้นะพร้อมกับแฉแผนของเขมรผ่านทางช่อง PPTV ค่ะบอกว่าความจำเป็นของการใช้คนตรวจการอยู่ในปัจจุบันนี้ก็เสริมกันไปนะแต่ในจุดตรวจการที่คนไปเหยียบมันก็เป็นจุดที่เราก็เดินประจำนะต้องบอกก่อนว่าจุดที่เราเหยียบระเบิดอยู่ฝั่งเราเราเดินประจำทีนี้ถามว่าอ้าวในเมื่อเขารู้ว่าเราเดินประจำเขาจึงต้องแอบเอามาวางนั่นเองนะแอบเอามาวางผมบอกได้เลยว่าระเบิดที่วางไว้เนี่ยเป็นระเบิดใหม่และมันเป็นระเบิดที่มันไม่ใช่วางแบบอยู่กับที่ด้วยนะความหมายก็คือสมมุติว่ามาวางไว้แล้วเนี่ย 4-5 วันไม่เกิดอะไรเนี่ยนะคะเขาก็เก็บแล้วเขาก็ไปวางที่ใหม่นะคือระเบิดมันย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยนี่จึงเป็นเหตุผลและที่กำลังจะบอกว่าการวางระเบิดแบบนี้ถือว่าผิดข้อตกลงผิดข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็ผิดสนธิสัญญาออตตาวาที่เขามีด้วยเรามีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นของเขาค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเสเบิร์ดกันค่ะ
ในจุดตรวจการที่คนไปเหยียบเนี่ยนะครับ มันก็เป็นจุดที่เราเดินประจำนะต้องบอกก่อนว่าจุดที่เราเหยียบระเบิดเนี่ยอยู่ฝั่งเรา เราเดินประจำ ทีนี้ถามว่าอ้าวในเมื่อเขารู้ว่าเราเดินประจำเขาจึงต้องแอบเข้ามาวางผมบอกได้เลยว่าระเบิดที่วางเนี่ยเป็นระเบิดใหม่ แล้วมันเป็นระเบิดที่มันไม่ใช่วางแบบอยู่กับที่นะความหมายคือสมมติเขามาวางไว้แล้วเนี่ยนะ 4-5 วันไม่เกิดอะไรเนี่ย เขาเก็บเขาไปวางที่ใหม่ คือระเบิดมันย้ายไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆนี่จึงเป็นเหตุผลที่กำลังจะบอกว่าการวางระเบิดแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดข้อตกลง ผิดข้อตกลงหยุดยิงนะครับแล้วก็ผิดสนธิสัญญาออตตาวาที่เขามีด้วย
นอกจากนี้ค่ะเส้นทางกว่าจะขึ้นไปได้เนี่ยนะคะเสเบิร์ตบอกว่าผมถือว่าคนที่ขึ้นไปได้ครั้งนี้นะอดทนและเขาต้องใช้ความทรมานนะอดทนต่อความยากลำบากแล้วก็น้องๆที่ขึ้นไปเนี่ยเราเสียเปรียบทางภูมิประเทศเพราะเราอยู่ต่ำกว่าแต่เราสามารถที่จะผลักดันเขาออกไปได้นะคะภูมิประเทศของเขาเนี่ยหลายๆที่เนี่ยถือว่าเป็นภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะแข็งแรงและก็เป็นที่มั่นค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะตอนปลายยอดเลยเนี่ยนะคะแต่ผมคิดว่าน้องเหล่านี้ใช้ความห้าวหาญแล้วก็ความระมัดระวังสูงแล้วก็สามารถ ผลักเข้าไปได้นะแล้วก็ผลักดันทหารเขมรเนี่ยนะเรียกว่าตกภูเลยนะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้ค่ะพื้นที่บนภูมะเขือเป็นของฝ่ายไทย 100% ไม่ว่าฝ่ายเขมรจะพูดอย่างไรก็ตามนะแต่ความจริงเป็นแบบนี้ผมฝากไปถึงฮุนเซนนะฝากไปถึงฮุนมาเน็ตนะ มายืนบนยอดภูมะเขือให้ผมเห็นหน่อยแล้วมาเมื่อไหร่เนี่ยนะบอกผ่านสื่อมาได้เลยผมจะไปยืนตรงนั้นด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
พื้นที่บนภูมะเขือเนี่ยเป็นของฝ่ายไทยเนี่ย 100% ไม่ว่าฝ่ายเขมรจะพูดอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ความจริงเป็นแบบนี้ ผมฝากไปถึงฮุนเซน ฝากไปถึงฮุนมาเน็ต มายืนบนยอดภูมะเขือให้ผมเห็นหน่อย วันนี้มายืนบนยอดภูแล้วมาเมื่อไหร่นะ บอกผ่านสื่อมาได้เลยผมจะไปยืนตรงนั้นด้วย
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ